เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสยองขวัญนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะเป็นเรื่องเกิดกับชายคนหนึ่ง คนนั้นชื่อน้องตะวันนะครับน้องตะวันเนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบห้านะครับเขาเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรเลยในโลกใบนี้เขากลัวอย่างเดียวคือกลัวเบญจเพสนะครับคือกลัวการอายุยี่สิบห้าปีถึงแม้เขาจะโดนคนรอบข้างปลอบใจก็ตามหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็ยังกลัวเลขยี่สิบห้าอยู่จนกระทั่งมีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขาครับเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงจริงๆกับชายคนนี้ที่ไม่คิดว่าเขาจะประสบพบเจอมันเป็นเรื่องเช้าวันหนึ่งช่วงประมาณต้นปีหลังจากที่ผ่านวันเกิดเขาได้ประมาณสองวันเขาเกิดวันที่สี่มกรานะครับ เขาก็ไปที่ชักโครกนะครับก็เตรียมตัวจะไปปลดทุกข์ประจำวันซึ่งเขาเป็นคนปลดทุกข์ง่ายนะครับเหมือนตอนนั้นเขาตื่นมาด้วยอาการที่ปวดท้องอย่างหนักเพื่อจะไปปลดทุกข์คุณคิดถึงฝาชักโครกฝาชักโครกบ้านคุณเป็นแบบเร็วหรือแบบช้าแต่คุณจะเข้าใจชักโครกมันจะมีฝาชักโครกกับแผ่นรองตูดใช่ไหมไอ้ฝารองตูดเนี่ยบ้านไหนที่เป็นแบบธรรมดาก็จะแบบปุ้ง เปิดปิดแบบลงปุ้งปั้งด้วยความรวดเร็วใช่ไหม แต่ถ้าบ้านไหนที่ซื้อฝาชักโครกเขาเรียกว่า super smooth นะครับก็จะ ปิดช้าๆลงนี่ครับคือสิ่งที่เรียกว่าน่ากลัวปกติแล้วการปลดกางเกงคนเราเวลานั่งชักโครกก็ไม่มีอะไรส่วนปกติชักโครกเนี่ยด้วยอวัยวะเพศของคนเราเนี่ยคือเวลาเรานั่งชักโครกจูของเราเนี่ยจะ slope ลงไปตรง ช่องชักโครกที่ยังเหลืออยู่สมมุติว่านี่คือนี่คือความเต็มของชักโครกเวลามึงนั่งก็จะเหลือประมาณนี้มันจะมีรูเหลืออยู่ใช่ไหมจูมึงเนี่ยก็จะห้อยลงพอดีเก็บทรงพอดีเมื่อสามารถนั่งอึและเยี่ยวได้ใช่ไหมแต่ด้วยสุขภาพของเด็กชายตะวันเนี่ยที่ค่อนข้างตัวใหญ่เขาเนี่ยไม่ได้นั่งแล้วจูห้อยลงไปข้างล่างเพื่อเยี่ยวจูเขาพาดออกมาเกยกับตัวแผ่นปิดชักโครกและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญในครั้งนี้ครับปกติเวลาคนเรานั่งก็นั่งปุ๊บแผ่น slope ลงก็ปิดปุ๊บปกติแต่ชายคนนี้ด้วยความรีบเขาก็เอาตัวเข้าไปนั่งน้ำหนักของคนหนึ่งร้อยกิโลกรัม นั่งที่ฝาชักโครกที่กำลัง slope ลงและจูเขาห้อยถึงขอบปากชักโครกพอดี หนีบกันดังปัง มึงเคยดูทอมแอนด์เจอรี่ปะกระโดดตกโยกระโดดโย หัวฟาดกับ ถังน้ำไม่ได้ฟาดธรรมดาฟาดโดนขอบเสร็จปุ๊บหัวตรงเนี้ยล้มเด้งดังใส่ผนังพื้นอะแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นในห้องน้ำโอ้โหกรี๊ดเป็น ไม่ลุกเลยอะคือแบบจังหวะนอนไปกับลาบไปกับพื้นที่หัวขอบหัวโดนถังตรงนี้โดนไอ้พื้น ขาเขาที่ยาวๆเกี่ยวไปโดนก้อนน้ำฝักบัวโอ้โห perfect พอดี แต่ แล้วเลือดออกจู เลือดออกหัวหัวโน นอนอยู่ชั่วโมงนึงอ่ะคือแม่เรียกไปกินข้าวก็ไม่ลงมาแม่ตะโกนเรียกนะพ่อก็บอกแม่ว่าเอ้ยเผื่อลูกมันชักว่าวอยู่บนบ้าน <laughs> ชั่วโมงครึ่งก็ไม่ลงมาพ่อก็เลยเอ้ยมันอารมณ์สุนทรีเลยขนาดนั้นก็เลยขึ้นบ้านไปดูชั่วโมงครึ่งเลยนะเว้ยแบบไม่อยากลุกไปไหนเพราะว่าเหมือนแบบขยับตอนนิ่งอยู่กับที่อ่ะมันยังรู้สึกสบายกว่าขยับตัวเพราะตอนขยับมันโอ๊ยซีดอะไรแล้วก็ให้น้ำแผ่นน้ำไหลไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ พ่อขึ้นมาตะวันเสร็จหรือยัง ตะวันเลยตอบกลับมา อย่างเงี้ยพ่อก็เริ่มขึ้นมาเข้าไปได้ไหมตะวันตอบไม่พ่อเปิดประตู โอ้โหเอาใส่กางเกงก่อนไหม <laughs> หัวกูแตกจูก็เลือดไหลพ่อโอ้เป็นไรไหมอะไรเงี้ยพ่อก็แบบพ่อก็ปิดน้ำใช่ไหมโอ้นะครับไม่แปลกใจที่ค่าน้ำพันสองพ่อคิดว่าหัวแตกไปแล้วปกติทำแผลเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยพ่อดูนี่โอ้พ่อ โอ้โห นกหัวมงมาเลย <laughs> เลือดออกไหมผมก็บอกไปว่าเลือดมันออกไปหมดแล้ว ผมนอนอยู่ชั่วโมงกว่าโอ้โหมันบวมเลยอะโหมันบวมไปถึงชั้นในเลยนะอ๋อครับใช่ครับโอเคเดี๋ยว เรียกรถพยาบาลพ่อก็เรียกรถพยาบาลเออหัวแตกอ่ะเขาบอกว่าให้เราขี่รถมาเองได้ไหมจริงปะเนี่ยจริงก็เราหัวแตกเขาเลยถามว่าขี่รถมาโรงพยาบาลเองได้ไหมเอองั้นก็ไปก็ได้ครับอันนี้บอกเขาเพิ่มเติมได้ไหมว่าผมจูเป็นแผลเลยนะเออ เขาจูเป็นแผลด้วยนะ เขาก็บอกว่าอืมเป็นแผลขนาดไหนขาดหรือเปล่าถ้าขาดเดี๋ยวจะส่งคนไปรับเป็นไปเป็นนานหรือยังใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวผมใส่กางเกงไปก็ได้โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเออบอกไปใครก็ไม่เชื่อจะถ่ายรูปให้ดูกันถ่ายรูปจูกูที่ที่บริเวณที่มันเป็นแบบที่มันเป็นแผลเผื่อประกันไม่เชื่อโอเคอ่ะถ่ายเสร็จแล้วใส่กางเกงไปไปโรงพยาบาลกันอะไรเงี้ยก็ไปโรงพยาบาลเอกชนก็มาถึงปุ๊บเขาก็ชาร์จเข้าประตูเลยเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแล้วก็ถามว่าเป็นไรมาคะเขาก็บอกว่าเออหัวแตก แผลไม่เห็นมีเลยนะคะเอาหน้าหัวแตกหัวแตกโอเคค่ะโอเคค่ะเอาหัวแตกลูกค้าหัวแตกมีประกันไหมคะโอ้มีแน่นอนประกันโอ้โห โอ พี ดี สองแปดร้อยอ๋อค่ะค่ะโอเคของลูกค้าสมัครมาคือต้องนอนเท่านั้นถึงจะเบิกเต็มได้เบิกเต็มได้หกหมื่นต่อวันเลยค่ะเอ้ยนอนเลย <laughs> โอเคค่ะนอนนะคะนอนนะคะเออนอนนอนโอเคนอนนอนเขาก็เข็นเลยทุกคนก็ตกใจมากแบบมีคนสี่คนเข็นกูเข้าเข้าแบบเข้าวอร์ดไม่ได้เข้าวอร์ดฉุกเฉินนะ แผนกอุบัติเหตุไม่ได้เข้า ไอ ซี ยู หัวแตกหัวไม่ได้แค่หัวแตก ชื่ออะไรคะชื่ออานันต์ครับไม่ไม่ได้หัวแตกเอ้าไม่หัวแตกแล้วเป็นไรคะพอบอกได้ไหมว่าเจ็บส่วนไหน เออพูดได้เหรอครับ <laughs> พูดได้ครับพูดได้ฝาชักโครกหนีบจูอะ อะไรนะคะฝาชักโครกหนีบจูเขาก็เอานี่มาทา มาทาหัวทาทาทาแล้วก็มียาเหลืองยาอะไรของแม่งอะ แล้วผมก็บอกว่าไม่ทาข้างล่างเหรอครับผมก็จะเปิดดูเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น คุมม่านก่อนคุมม่านก่อนเดี๋ยวหมอจะมารอหมอสักครู่นะครับเพื่อความปลอดภัยเก็บมือถืออย่าเพิ่งเล่นนะครับเอาน้ำก่อนนะครับเอาน้ำมาก่อนพยาบาลหยิบน้ำมามีน้ำให้กูกินอยู่ในแผนกอุบัติเหตุเอาขนมไหมครับโอ้ยผมก็บอกว่ามีของกินเลยไหมเอามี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 ชมพู่ให้กูกินด้วยฝานชมพู่ให้กูกินด้วยกูก็ต้องกินชมพู่แก้เขินไหมกว่าหมอจะมาก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแหละจนกระทั่งหมอมาเดินมาในวอร์ดใช่ไหมแม่งพูดเลยอ่าคนไหนคนไหนชื่ออานันต์อยู่ตรงไหนอุบัติเหตุไหนอ๋ออยู่ทางนี้ค่ะวอร์ดนี้ที่ซ้ายเนี่ยคือผมเป็นหมอเกี่ยวกับด้านภายในสุขภาพผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมแล้วอุบัติเหตุมันจะมีอะไรเออเปิดประตูเปิดมา อ้าว เอ๊ะน่าคุ้นๆนะเนี่ยใช่ครับคือหมอที่ผ่าตัดริดสีดวงแล้วก็ฝังฝังมุกหมอคนเดิมอ้า <laughs> ไงโดนอะไรมารอบเนี้ยคำตอบแรกที่กูคิดได้เออหมอ หมอมาอยู่ที่ได้ไงอ่ะเอ้าโตแล้วแก่แล้วก็ต้องมาอยู่ที่ที่ดีกว่าสิใครจะไปอยู่ที่จนๆนะจำได้จำได้เมื่อประมาณเกือบโอ้ยกี่ปีอะเจ็ดปีใช่ไหมโอ้ประมาณนั้นอะเจ็ดปีเออไอ้หนุ่มคนนั้นเป็นไงบ้างโอ้ยหมอจำได้เลยไอ้จูฝังมุกอะไรนั่นน่ะตีขาในเป็นไงบ้างโอ้หมอเอาเป็นไรขาในเจ็บไม่ใช่หมอโอ้ปันม่วงมาไหนหมอขอดูหน่อยสิหยิบเปิดดูหมอหมออะไรหมอไม่ปิดม่านเอ้ยไม่เป็นไรคนรู้จักกันทั้งนั้นโอ้ยโอ้ มาช้าจังเลยอะนี่มันบวมหมดแล้วเนี่ยมันอักเสบจะไม่รู้จะอักเสบยังไงแล้วเนี่ยคือไปทำอะไรมาล่ะหมอผมก็บอกอยู่เอกสารมันก็เขียนไม่มีใครส่งเอกสารมาเลยหมอไม่มีเขียนว่าหัวแตกแล้วก็เรียกมาเลยเนี่ยนี่วันนี้เหรอหนักเลยนะเนี่ยโอ้ยซาดิสขนาดนั้นเลยเหรอกัดหมอไม่ใช่ฝาชักโครกหนีบจูอ๋อเหรอ อาการมันทุเลาลงแล้วคือเลือดมันหมดไปเยอะแล้วเนี่ยคือตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่ร่างกายซึมตัวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันเป็นเลือดดำๆใช่ไหมถ้าหมอเจาะไปเนี่ยก็คือจะมีเลือดดำๆไหลออกมาแล้วก็จะร่างกายก็เริ่มส่งน้ำเหลืองมาซ่อมแซมหรืออะไรก็ตามฉะนั้นอย่าเจาะอย่าเจาะนะพยายามอย่าเจาะเพราะว่าเออ เจาะแล้ว ไม่เป็นไรโอ้โหไอ้เหี้ยหมอไม่เป็นไรอย่าคิดมากสบายสบายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายโอ้โหกูอะตอนนั้นอะวิธีนั้นโอ้เบญจเพสโอ้เบญจเพสโอ้เบญจเอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวซับเลือดให้เอาพยาบาลเตรียมเรียกขึ้นมา รับได้ใช่ไหมมาเถอะหมอมาเถอะอ่าเอาเด็กอันนั้นอะไอ้ที่พยาบาลมาใหม่จากกรุงเทพอะเดินมาเขาก็มาสวัสดีค่ะอันนี้คือทำแผลเบื้องต้นเป็นใช่ไหมคนไข้เคสเนี่ยเป็นผู้ป่วยเบื้องต้นไม่มีอะไรหนาแน่นอนเอาไปเตรียมผ้าก๊อซมาแล้วก็น้ำเกลือแล้วก็ยาทาแบบป้ายมาก่อนนะมันเป็นแผลที่ค่อนข้างบอบช้ำเดี๋ยวหมอเนี่ยจะทำการ เริ่มซับเลือดก่อนนะแล้วก็ขออนุญาตดูเบื้องต้นแบบจริงจังเดี๋ยวหมอพาไปส่องเอ็กซเรย์ก่อนเป็นขั้นตอนเบื้องต้นหมอหมอ ไม่ต้องส่องเอ็กซเรย์หมอผมอุบัติเหตุแค่นี้ หมอรู้แต่คุณอยู่ในอุบัติเหตุคุณต้องส่องเอ็กซเรย์ก่อนมันเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบเพราะคุณอยู่ในหมวดอุบัติเหตุ หมอผมล้มหัวโนหัวแตกนิดเดียว รู้แต่ไปส่องเอ็กซเรย์ก่อนเผื่อจูเป็นไงหมอ ไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ไม่ได้มันอยู่ในขั้นตอนอ่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวหมอจะพาไป อยู่ในแผนกของหมอถ้าไม่อยากเอ็กซเรย์แต่คุณเซ็นยินยอมก่อนขอไม่รับเอ็กซเรย์นะคือระหว่างที่พยาบาลไปตรวจไอไอไอแย่จมูกอะแม่งหายไปใช่ไหมสักพักหนึ่งมันมีพยาบาลคนหนึ่งคอยเฝ้ากูอยู่ผมบอกว่าเขินใช่ไหมครับ ไม่เคยตรงนั้นเลยค่ะผมก็บอกเขาว่าไม่ต้องคิดมากมันก็เปรียบเสมือนมะเขือเผาที่ม่วงๆหน่อยพยาบาลอีกคนหนึ่งเดินมาพอดีเขาได้ยินว่าม่วงๆอยู่เอาโทษนะคะอันนี้เขาก็เอาเอกสารให้ดู คุณท่านคะอืม ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะหลับตาได้ไหมคะ แล้วเขาถอดกางเกงกูอะเขาไม่ได้ถอดแบบช้าๆเว้ยเขาจับกางเกงกูถลกลงมาทั้งกางเกงในแล้วกางเกงในที่ถลกผ่านกางเกงสองชั้นมันปาดมากูเลยอู้หลับตาค่ะหลับตาค่ะหลับตากูต้องหลับตาเอางี้ไหม เอาเขาขึ้นไปดีกว่าแล้วเขาก็ใส่กางเกงกูคืนตามเดิมเขาไม่เคยใส่กางเกงให้ผู้ชายมาก่อนเขาก็เอากางเกงกูใส่เหมือนเดิมแล้วจังหวะที่กางเกงดึงลงใช่ไหมเขาใส่กางเกงขึ้นให้กูเขาเหมือนเดิมเขาไม่ได้เอากางเกงในกูลงมาด้วยเขาก็คืนที่เดิมแล้วจังหวะคืนที่เดิมมันอยู่มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ปาดขึ้นอย่างนี้กู แล้วเขาก็ไม่ได้รักษาอะไรกูพากูขึ้นไปชั้นสาม ก็ไปนี่มันก็จะเป็นห้องแบบห้องแคบๆเลยนะเป็นห้องเหมือนมึงแบบมึงเวลามึงไปคลินิกอะแบบโหมันเล็กมากพอแค่มึงนอนได้เฉยๆอะนอนอ่ะมาไหนดูซิโอ้โห บอกแล้วไม่มีอะไรมากเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็น่าจะหายนะอาการนี้เนี่ยหมอเคยเจอมาแล้วเยอะแยะอย่างที่บอกเคยเจอครั้งที่แล้วก็เป็นไงดิซิวงก็เป็นไงบ้างสบายไหมบอกแล้วหมอเป็นคนมือนิ่งใช่ไหมเออระหว่างที่หมอพูดอยู่อะหมอไม่จับจูกูแล้วนี่แม่หมอจะเสร็จแล้วไหมหมอมือเบาไหมตอนเนี้ยหมอกำลังผ่าผ้าก๊อซอยู่ไหมชวนคุยจะได้ไม่เครียดโอ้มันเป็นศาสตร์ของหมอยังไงเล่า อ่านั่นแหละแล้วก็เริ่มเริ่มพันแผลใช่ไหมเออแล้วพี่คนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างยังทำยังเป็นไงบ้างอยู่ดีอยู่ไหมอ๋อไม่รู้จักกันแล้วครับมันเป็นเรื่องแต่ผมสมัยยังเด็กอยู่เหรอ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะยี่สิบห้าครับโอ้เบญจเพสแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนี่เพิ่งยี่สิบห้าป่ะเนี่ยใช่ครับเบญจเพสโอ้ รับเคราะห์ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ อ่าแล้วอายุยี่สิบห้านี่บวชยัง ยังไม่บวชครับนี่ไง เนี่ยพอไม่บวชไงก็เลยเป็นเงี้ยแหละครับหมอนี่หมอมีลูกชายนะลูกชายคนแรกหมอเนี่ยคือเขาบวชตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดเลยนะ แล้วก็ตอนบวชเนี่ยโอ้ยอลังการงานสร้างจบมานี่ก็คือโอ้ได้ดิบได้ดีลองบวชสิอาจจะดีขึ้นก็ได้หมอก็พันแผลกูก็นั่นนี่นั่นพันไปพันมาพันเป็นมัมมี่เลยหมอก็อยู่ดีหมอก็เอากรรไกรมาตัดพันเนี่ยทำไมหมอหมอคุยเพลินไปหน่อยลืมไปว่าแผลเนี่ยเป็นแผลฟกช้ำแล้วเนี่ยคือเลือดมันหายหมดแล้วนอนใช่ไหมนอนอ่ะนี่ประกันมาแล้วอ่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาแป๊บนึงเออเดี๋ยวผ้าห่มมาห่มก่อนเดี๋ยวตอบแผนกประกันก่อนนะเพราะแผนกประกันแม่งปิดห้าโมงเย็นผมก็ถามหมอครับบอกหน่อยว่าเป็นอ๋อเป็นแผลที่จูอาการหนักแล้วก็ติดเชื้ออักเสบไปที่จูจะทำให้ไม่สบายในอนาคตนอนโรงพยาบาลก่อนดูอาการคืนหนึ่ง ลายเซ็นค่ะอ่าอ่าเขียนอะไรก็เขียน ขอบคุณค่ะเออเออแค่นี้แหละเดี๋ยวหมอจะเข้ามาดูอาการทุกชั่วโมงเลย สักพักหนึ่งหมอแม่งก็มาละ <laughs> ทุ่มหนึ่งสองทุ่มหมอมากินข้าวยังกินกินแล้วครับกินแล้วครับหมอก็กินแล้วเหมือนกัน กินอะไรนะมีอะไรให้กินก็เป็นกับข้าวโรงพยาบาลครับแต่ไม่เห็นกินเลยเนี่ยเป็นไงอาหารไม่ถูกปากเหรอ ใช่ครับแม่ต้มไก่มาให้กินอ๋อกินต้มไก่แม่ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมเอออร่อยก็ดีลูกค้าหลายคนก็ไม่ค่อยกินอาหารโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะแม่งไม่อร่อยถึงแม้โรงพยาบาลเอกชนแม่งจะมีนักโภชนาการอาหารมาจัดอาหารให้แม่งก็ไม่อร่อยอยู่ดีคุณหมอเคยกินอาหารของคนไข้เหรอครับเคยดิ โอ้โหเหลือมากินประจำบางครั้งแต่ก่อนนะตอนหมอทำงานนะมันก็มีแบบคนแก่มาจีบหมออย่างเงี้ยเคยมีคนนึงมันอายุประมาณสักห้าสิบกว่าแล้วหมอมาดูจิ๋มใช่ไหมหมอก็ตรวจสอบเสร็จใช่ไหมมันก็เหมือนมาอยากมาจีบหมอ <laughs> มันก็เอากับข้าวมานั่งคุยด้วยเนียนกินหมอหิวไงหมอก็เลยกินข้าวกับเขา <laughs> แล้วไงต่อได้รักกันไหมไม่โอ้หมอผมเนี่ยหกสิบแปดแล้วนะอย่าลืมสิเมียก็มีลูกก็มีเหนื่อยมากเลยนะมีหมอคนเดียวหมอทำงานนั่นอยู่นานผมทำงานนั่นผมเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวผมอีกชั่วโมงนึงผมมาใหม่นะผมยืนกับคุณนานเกินไปแล้วครึ่งชั่วโมงหมอนั่งอยู่นี่เลยก็ได้ไม่ได้มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหมอห้ามอยู่ห้องห้องคนไข้นานเกินไปมีกล้องวงจรปิด เอาถ้าหมอเป็นหมอใหญ่แล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดิมันมีผลกับการจ่ายตังค์เดี๋ยวหมอจะมาใหม่ในอีกสิบนาทีสรุปคือหมอไม่กลับบ้านหมอไม่กลับมาพร้อมกับเบียร์ <laughs> พอว่าสองทุ่มปุ๊บอะหมอไม่ถอดเสื้อกาวมาเลยเหมือนเป็นญาติอะ <laughs> เขาบอกว่าเนี่ยตึกที่คุณอยู่เนี่ย เป็นตึกใหม่เลยนะตรงเนี้ยมีพยาบาลอยู่คนเดียวนะเป็นพยาบาลนั่งเล่นมือถืออยู่เนี่ยไม่ค่อยทำงานทำการอะไรแล้วก็หมอเนี่ย ปกติหมอกลับบ้านไวนะแต่วันนี้หมออยู่เป็นเพื่อนตรงนี้มันก็มีที่นอนของหมอเลยนะโรงพยาบาลรัฐบาลเอกชนมันจะมีที่นอนเหมือนกันแต่โรงพยาบาลเอกชนแม่งจะมีที่นอนแบบห้องนอนห้องนอนหนึ่งเลยแล้วทีนี้ก็คือเนี่ยหมอก็นอนนี่เป็นบางครั้งมันมันใกล้บ้านดีมันเบื่อเมียด้วยมันอะไรอะไรอย่างหมอนอนอยู่เนี่ยสสบายนะมีความสุขมากเลยกินเบียร์ไหมอ่าไม่เป็นไรหมอเอามาป๋องเดียวแต่ถ้าคนไข้กินหมอก็กินด้วยกันได้ถือว่าสนิทกันแล้วโอ้โหกูก็เลยเออตู้เย็นผมมีน้ำอัดลมอยู่อ่าเดี๋ยวหมอเดินไปหยิบมาให้หมอไปหยิบน้ำอัดลมให้กูละอ่ะโจน <laughs> นั่งกับหมอใช่ไหมผมก็ถามว่าอาการหมอเป็นไงบ้าง อาการคุณเนี่ย ไม่หนักหรอกมันก็เป็นแผลฟกช้ำทั่วไปอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สุขภาพจ้ะนะแต่ดูจากพรุ่งนี้คุณก็กลับบ้านได้แล้วเพราะว่าอาการคุณนี่เบาบางมากกระจ่อยหลอย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายได้ใช้ประกันเนี่ยหมอก็มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่านี่เจอไหมเนี่ยตึกใหม่นี่ไม่มีใครเคยใช้เลยผมก็คุยกับหมอได้ตลอดทั้งคืนหมอก็คุยผมก็คุยกับหมอหมอก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเรื่องโน่นเรื่องนี่เรื่องนั่นแล้วก็ถามเราทำอาชีพอะไรอ๋อผมเป็นนักเล่าเรื่องครับหมอเออดีดีดีอย่าลืมเอาเรื่องของหมอไปเล่านะแต่อย่าบอกชื่อหมอแล้วกันนะผมบอกว่าหมอผมไม่เคยเล่าเรื่องหมอเพราะหมอเป็นคนดีและอีกอย่างนึงมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมจะไปเล่าให้หมอฟังได้ยังไงมันน่าอายเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเฮ้ยแต่เรื่องนี้เอาไปเล่าได้นะถ้าเล่าแล้วเอากลับมาให้หมอด้วยนะหมอจะได้แอคในวงเล่าของหมอด้วยกันว่าหมอเนี่ยเก่งขนาดไหน เราก็นอนแล้วก็ มีของอาหารเช้ากูก็กินต้มไก่ของแม่เหมือนเดิมประมาณเที่ยงก็ออกจากออกจากที่นั่นพอก็ดูแลโน่นนี่นั่นก็ดูแลแล้วก็ได้ยามาเป็นเซ็ตโอ้โหเป็นเซ็ตหกหมื่นเก้ากูไปถามว่าค่าเนี่ยเกิดจากอะไร
สวัสดีครับพี่ซัน
ค่าหมอค่ะ ค่าห้องสามหมื่นค่าหมออีกสามหมื่นเป็นค่าวิชาการทางแพทย์ ไอหมอนาทีละสี่ร้อยยิงด้วยชื่อแม่งอย่างเหลี่ยมเบอร์โทรกูก็ไม่มีหามันทั้งโรงพยาบาลไม่เจอพยายามคุยกับแผนกประกันกูต้องจ่าย เก้าพัน อ่ะผมต้องจ่ายส่วนต่าง เก้าพัน เลยนะค่าใช่ค่ะพอดีมันเป็นค่าเกี่ยวกับด้านวิชาชีพอ่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างยาก เออแล้วแค่พูดว่าเออแล้วผ่อนได้นะคะคือผมพอจะมีเรารับบัตรเครดิตบัตรเงินด่วนผ่อนจ่ายได้ค่ะหรือว่าตีเป็นบิลเต็มแล้วก็ผ่อนก่อนก็ได้ค่ะผมมีอยู่ประมาณ หกพัน งั้นก็เดี๋ยวเราจ่ายอีก สามพัน เป็นแบบผ่อนได้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนได้ค่ะกูมาหาพ่อใช่ไหมพ่อบอกว่าประกันโทรมาหาที่บ้านเลยว่าคุณอานันต์อ่ะประสบอุบัติเหตุร้ายขนาดไหนค่ารักษาเบิกเต็ม หกหมื่น เขาอยากได้หลักฐานการนี่คือเขาจ่ายไปแล้วคือเขาจ่ายไปให้แล้วแล้วเขาจะมาถามอีกทีนึงเพื่อวัดว่าในปีต่อไปเขาจะเอาเราเป็นประกันอยู่ไหมพ่อกูเคยทำงานประกันมาก่อนงั้นก็เลยเอารูปส่งให้เขาดู แล้วเอารูปตอนที่พ่อถ่ายรูปก็ส่งไปทางประกันประกันก็รับเรื่องแล้วเรียบร้อยก็ยอมจ่ายตอนแรกประกันจะไม่จ่ายด้วยซ้ำพ่อกูแบบแง่กูว่าแล้วโดนไปเท่าไหร่ล่ะโอ้หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หาหมอไม่เจอด้วยมันก็แค่อุบัติเหตุ หัวแตกนิดเดียวหัวโนนิดหน่อยกับจูเป็นแผลนิดหน่อยก็แค่แบบมันก็ได้ยาอู้ได้ยามาสิบกว่าเม็ดอะ พอเริ่มกินแผลมันก็เริ่มหายมันก็เริ่มแห้งแล้วมันเหลือประมาณ สี่ห้า เม็ดกูก็เลยไปซื้อไปพวกร้านเภสัชผ่านไปจนกระทั่งวันที่เจ็ด ตื่นมาเยี่ยว นอนปัดมือถือดู แล้วก็ โอ้โห ไอ้กลุ่มเดิมอีกแล้ว ก็เลยเออสักหน่อยแล้วกันล้มตัวลงนอนใส่ที่นอนอันเป็นที่รักแล้วก็เริ่ม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตื่นเฮ้ยไม่ตื่นเรียกไม่ตื่น ฮัลโหล เฮ้ยไม่ตื่นแต่กูหืนไงก็เลย เดินไปบอกพ่อ พ่อครับมันไม่ตื่นอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่า อ๋ออาการนี่เหรอเดี๋ยวมันก็หายพ่อครับแต่ผมมีอารมณ์นะแบบว่าผมเห็น การตีลังกานี่มันหื่นกามมากเลยนะแต่ผมไม่สามารถสาวได้อะไรเงี้ยคือแบบไม่มาอาการไม่ไม่มาเลยไม่แบบกูไปซื้อมาทุกอันที่แม่งสั่งมาสั่งมาจากแพลตฟอร์มอะไรก็ตามหรือไปซื้อจากร้านยาแบบเดียวกันหมดเลยยาสีฟ้าเขียนว่าร้อยมิลลิกรัม ไอสัตว์ใจเต้น ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่เห็นเป็นแบบในคลิปที่แม่งทำเลยที่แบบว่าเขย่าน้ำแล้วโอ้ย ไม่เห็นมีเลยพวกมึงติดกันเร็วจังวะพ่อผมก็ใช้ทางพระเหมือนเดิมพาผมไปป่าเป็นสำนักสงฆ์วัดป่าอยู่บนเขาไปอาบน้ำแบบแบบนี้เลยเหมือนในหนังแอคชั่นอ่ะพ่อกูก็เชื่อเรื่องทางธรรมว่าลูกเนี่ยโดนของเป็นเป็นเจเพศเป็นเหี้ยหาอะไรก็ตามกูไม่ขัดศรัทธามันมันไม่ได้ใช้ตังไงมันเป็นศรัทธาระหว่างให้กูแช่น้ำอยู่พ่อก็เริ่มเอาอะไรมาโรยไม่รู้เอาบอระเพ็ดเอาหนามเอาเหี้ยหามาหูโรยแล้วก็สาดเทียนปุ๊บพับปุ๊บพับแช่อยู่อย่างนั้นหกชั่วโมงครึ่งวันแช่ตัวตัวเปื่อยจูกูเขียวเลยจากม่วงมันแดงมันดำจนแบบมันไม่แห้งสักที มันเป็นรอยกัดมากขึ้นกลับมาล้างตัวที่บ้านกว่าจูกูจะหายดำกี่วันเลย สองวันกว่าสักพักหนึ่งแม่กูก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วกลับมาบอกว่า ลูกแม่มีอะไรจะบอกแม่มีหมออยากจะให้หนูรู้จักเป็นหมอเกี่ยวกับหมอด้านนี้โดยเฉพาะเลยเป็นแปะคนหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับที่แม่รักษากระดูกข้อสันหลังคือเขาเป็นสายประเภทหนึ่งคืองี้แม่เนี่ยแม่ผมเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทไม่ได้ถึงขนาดเป็นอัมพาตนะแม่ผมจะต้องไปช็อตไฟฟ้าในทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนแล้วเขาเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้หมอฟังลูกฉันอ่ะเป็นอย่างนั้นฟังคุณหมอบอกว่ามีคุณหมอประเภทหนึ่งอยากให้รู้จักเป็นหมอที่รักษาเกี่ยวกับด้านภายในทางด้านร่างกายด้านล่างแม่พาผมไปรู้จักกับหมอคนนั้นกูก็ไปหาเขาแล้วก็คือแบบเป็นเป็นหมอแก่ๆคนหนึ่งหมอเจกกูเรียกว่าเขาว่าเจกแล้วกันเป็นเจกหมอแก่เหมือนเหมือนในหนังเลยเนี่ยใส่ชุดจีนๆบ้านเจกก็จะมีติจูเอียะน้ำพุมันไม่ได้แบบเล็กมากก็พอมีฐานะในระดับหนึ่งก็จะต้องพาพานเข้าบ้านเขาก่อนในบ้านก็จะมีผู้ชายอยู่สี่ห้าคนแล้วก็มีเจกคนหนึ่งแก่ๆหน่อยหวัดดีเสียงเขาจะแห้งๆหน่อยคนไหนคนไหนที่เจ็บป่วยเจ็บป่วยเอ่อทำประวัติก่อน ผมเป็นหมอเกี่ยวกับทางด้านภายใน เป็นภายในเกี่ยวกับทางด้านของเส้นประสาทแล้วก็ early มามาอยู่ตรงนี้ และผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับตำราจีนซึ่งตำราจีนกับตำราหมอปัจจุบันไม่ค่อยถูกกันฉะนั้นอยู่ที่ ความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนั้น มาหาผมอาจจะไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนใหญ่หายกันหมดชื่ออานันท์ อายุยี่สิบห้าปีเนาะอ่าอ่าถอดกางเกงเลยเป็นด้านล่างใช่ไหมถอดมาเลยถอดขอดูหน่อยไม่เข้าไปข้างในเอ้ยถอดดูเลยหมอเอาปากกามาปัดงวงกูแล้วก็ดูกินข้าวกับอะไรบ้าง เออก็กินทั่วไปกินผักไหม ไม่ค่อยกินครับกินผักบ้างนะมันเกี่ยวอะไรกับการรักษาเปล่าเป็นห่วงสุขภาพไข่ยานมากเลยหมอมันเกี่ยวอะไรกับการรักษาหรือเปล่าไข่ยานเนี่ยมันหมายถึงสุขภาพไม่ค่อยดีนะหมอผมยืนอยู่หรือเปล่าหมอผมอาจจะยืนอยู่ก็ได้โดนอุบัติเหตุมาใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับทางด้านใช่ไหมหมอดูได้ยังไงนี่ไงแรงกระแทกตรงเนี้ยมันเป็นแผลจุดใหญ่เลยเห็นไหมแล้วก็ลามเป็นจุดเล็ก ซึ่งถ้าเป็นแรงเกี่ยวกับทางด้าน แผลมันจะเท่าๆกันและฉีกออกแต่นี่เป็นแผลที่เกิดน้ำหนักลงเยอะเกินไปและด้านบนเบาน่าจะเกิดจากการไหวตัวที่รวดเร็วโดนอะไรมาล่ะฝาชักโครกหนีบจู กินผักเยอะๆนะ <laughs> ครับหมอ เดี๋ยวหมอใส่ถุงมือก่อนเข้าไปห้องด้านในเลยค่ารักษาเบื้องต้นเนี่ยสองร้อยก่อนเลยแพงสุดเท่าไหร่หมอไม่มีแพงสุดไม่มีแพงสุดรักษาตามอาการรักษาตามฝีมือที่ทำได้สองร้อยก็คือสองร้อยเดี๋ยวค่ายาค่าอะไรค่อยว่ากันโอเคไหมไปเข้าห้องอันนี้หวัดดีเนี่ยพี่หนึ่งพี่สองพี่สามพี่สี่ลูกหมอเหรอครับไม่ใช่คนไข้แล้วก็เอ้ยว่าไงหนุ่มกินผักเยอะๆนะแล้วมาหาหมอไม่หมาครั้งเดียวเลิกสิมันมาต้องมาบ่อยๆป้าเข้าห้องเข้าห้องนั่งลงนั่งลงอันนี้ทำอะไรมาบ้างก็ไปรักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนมาครับเขาให้ยาปฏิชีวนะอ๋อถึงว่าแผลหายไวนะแต่อาการข้างในเป็นยังไงนี่คือให้หมอมาดูอะไรจูไม่แข็งใช่ไหมเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันไม่สามารถผลิตพวกวิตามินหรืออะไรได้อาหารเสริมเนี่ยจะสำคัญหมอไม่ได้มาขายอาหารเสริมไม่หาซื้อเอาเองสมมุติว่าถ้าร่างกายเราขาดอาหารเสริมที่ทำให้วิ่งเร็วแต่ถ้าเราใส่อาหารเสริมที่ทำให้เราร่างกายตัวใหญ่มันจะไม่ส่งผลกับอะไรทั้งนั้นฉะนั้นเราต้องซื้ออาหารเสริมให้ถูกต้องถ้าหาอาหารเสริมไม่ได้ก็กินผลไม้เยอะๆนอนให้มากๆอาการจูไม่แข็งเนี่ยเรายังอายุยังน้อยอยู่เลยนะเครียดมากไหมเครียดสิหมอผมเพิ่งยี่สิบห้าเอง ฝังเข็มด้วยนะ ฝังเข็มเนี่ยช่วยได้กลัวไหมกลัวเข็มไหมไม่กลัวครับหมอเข็มฝังเลยเหรอครับหมอต้องฝังเพื่อเพิ่มพลังในร่างกายลองก่อนไหมหมอมีแพ็คเริ่มต้น แพ็คเริ่มต้นเท่าไหร่ครับหมอ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทดูแลหนึ่งอาทิตย์โอ้โห กูเกือบจะดีใจอยู่แล้วสองร้อยเอ้ยสรุปค่าหมอสองร้อยซื้อแพ็คอีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจ็ดวันโอ้โหพวกนี้ฝังเข็มไหมครับหมอพวกนี้ก็ฝังเข็มเหมือนกันในทั้งอาการทั้งหมดเนี่ยสี่คนเนี่ย จูไม่แข็งสักคนเลยอ่าแต่จะมีคนเนี่ยเริ่มแข็งแข็งบ้างแล้วมันก็มีอาการหลายประเภทเดี๋ยวลองไปคุยคุยกันดูนะหมอขอไปลงทะเบียนก่อนจะต้องสั่งซื้อเข็มผมก็ไปนั่งคุยอ้าวว่าไงกินผักเยอะผมมาถึงก็กูส้นตีนเลยเชื่อหมอคนนี้ใช้ได้เชื่อเชื่อพี่กูก็เริ่มนั่งคุยก็ได้ประวัติแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันกูก็เริ่มคุยกับเขาว่าอาการเป็นยังไงโน่นนี่นั่นสักพักหนึ่งกูก็คุยกับเขาเขาก็เริ่มชอบการตบมุกของกูเขาก็เลยถามกูว่าเคยมีประสบการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดคืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเล่าให้ฟังแต่ละคนก็เล่าให้ฟังคนที่เป็นพี่หนึ่งเนี่ยเขาไปโยกกับผู้หญิงมาและผู้หญิงอ่ะลงผิดจังหวะจูหัก เขาบอกว่าทำมาสามเดือนสี่เดือนหกเดือนจะปีนึงอะไรเงี้ยเขาบอกอาการดีขึ้นจูแข็งแน่นอนเดือนแรกสัปดาห์แรกเดี๋ยวก็เห็นผลเดี๋ยวจะเข้าใจได้เขาถึงมารักษาบ่อยๆในช่วงสัปดาห์แรกควรฝังทุกวันกูเลยสองสัปดาห์แรกหัวจ่ายเต็มไปเลยประมาณ แปดพัน กว่าๆเลยนะวิธีการฝังเข็มเขาก็จะมีฝังต้นขาตรงนี้มีกระตุ้นไฟฟ้าฝังท้องโน่นนี่นั่นอะไรมันก็ขยับตัวไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรพอเริ่มสัปดาห์แรกไปกูเยี่ยวได้เยี่ยวแล้วจูแข็งกูโอ้พระเจ้านี่มันคืออิทธิฤทธิ์ของการฝังกูเชื่อมากเลยเว้ยกูเปิดเพลงจีนกูนั่งดูกูไม่กล้าเล่นมุกเจกอ่ะกูเลิกกูไหว้พระกูเป็นเด็กดีอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยนะเว้ยกูไหว้กูไหว้ฮกลกซิ่วกูไหว้พระสังกัจจายกูไหว้ไหว้ทุกอย่างกูไหว้หงอคงด้วยมึงรู้ไหมกูเหมือนเดิมกูเริ่มตื่นมาจูแข็งและเยี่ยวใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าจูยังไม่หายหยุดแข็งกูก็เลยทำการสาวอ่ะสาวอย่างเมามันสาวสาวสาวเฮ้ยเฮ้ยสาวสาวเฮ้ยจะมาแล้วสาวสาวเฮ้ยจะมาจะมา แม่งเหี่ยวก่อนแล้วกูเฮ้ยทำได้จริงโคตรเจ๋งกูแบบโอ้ทำได้จริงว่ะกูดีใจมากคือกูจะซื้อคอร์สเขาไปเรื่อยๆระหว่างนั้นกูก็ไปกินข้าวเย็นแล้วกูก็เตรียมตัวจะไปหาเขาในวันถัดไป กูล้างจานอยู่ จูแม่งแข็งขนาดล้างจานกูหยุดล้างจานเลยนะเว้ยกูเข้าห้องนอนไปสาวเลยคืออยาก test ว่ามันใช้ได้จริงไหมกูกูเริ่มดีใจหนักกว่าเดิมเชื่อมันมันจะได้แล้ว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  สำเร็จ แม่ง อั้นมาสามอาทิตย์อะไหลประมาณสี่รอบหน้ากางเกงแม่งเปียกจนไปถึงผ้าปูที่นอนจนไปถึงผ้าห่มอ่ะมันซึมออกจากกางเกงแล้วกูตกใจกูก็เลยเปิดออกเพื่อให้ระบายจูมันก็ยัง ใส่ผ้าเฮียเนี่ยกูเลยต้องเอาผ้าห่มเฮียเนี่ยไปซักตอนตอนประมาณสองทุ่มเพราะกูไม่มีผ้าห่มสำรองแล้วระหว่างซักกูเออกูเฝ้าไว้ยืนเฝ้าไว้นะเว้ยยืนเฝ้าจนจังหวะหนึ่งวะกูแบบกูปวดเยี่ยวกูก็เลยไปเยี่ยวระหว่างไปเยี่ยวสักพักกูได้ยินเสียงเครื่องซักผ้ากูปิดเปิดประตูไป พ่อกูกำลังดูผ้าที่ซักอยู่ แล้วก็ถามว่าทำไมซักผ้าในเวลานี้ในตอนกลางคืนหนูรู้ใช่ไหมว่าซักผ้าตอนกลางคืนเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของผี พ่อเพิ่งสวดมนต์เสร็จไงพ่อครับเอ่อมันมันสกปรกตอนนี้แมวขี้ใส่อะไรเงี้ยไม่ได้กลิ่นขี้เลยนะพ่อก็จะโดนพ่อพ่อพ่อ มันคือ มันคือน้ำจากจูมเองครับพ่อ พ่อก็ปล่อยลง งั้นมึงซักเถอะ แล้วพ่อก็เดินเข้าบ้านไปเราก็ตะโกนถามพ่อแล้วผีไม่หลอกเหรอผีจะหลอกมึงถ้ามึงไม่ซักผ้า <laughs> กูก็นอนไปสักพักหนึ่ง ตื่นมาประมาณบ่ายกว่าๆ จูกลับมาแข็งแล้วกูอุ้ยดีจังเลยกูก็ขึ้นไปเสียวอยู่บนห้องน้ำบนบ้านเอาคืนตรงจังหวะที่กูเคยพลาด เป็นไงล่ะไอ้สัสกูก็เริ่มลังเลแล้วหมอโทรมาว่า ยังไม่มาอีกเหรอแพ็คหมดแล้วน่าจะมาไหมอะไรผมอาการหายดีแล้วนะครับกูก็เลยคิดว่าหมอจะดีใจหมอว่า คนเราเนี่ยเวลาอาการมันหายแล้วเนี่ย มันก็ควรจะไปย้ำต่อให้อาการมันดีที่สุดอยากเสร็จอึดถึงขนาดที่บรรลุประตูไหมประตูอะไรสักอย่างหนึ่งกูไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นแบบประตูภายในอะไรประตูร่างกายอย่างหนึ่งเหมือนหมอพูดอะไรสักอย่างกูแบบ พอมันหายปุ๊บกูก็เริ่มเสียดายสี่พัน กูก็เลยโอเค จะไปดีไหมอะไรเงี้ยหมอแม่งก็โทรมาตามตอนห้าโมงเย็น หายจริงเหรอหมอมันหายแล้วลองมาสักทีจะดีกว่าไหม กำลังจะเตรียมตัวไปสักประมาณบ่ายสี่ก็จะเริ่มไปแล้วเอาวะจะลองไปหาหมอสักทีหนึ่งกำลังจะออกจากบ้านเลยกำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำออกจากบ้านมือถือเข้าผู้ชายคนหนึ่งโทรมา ฮัลโหลครับ อ่าอานันต์ใช่ไหมที่เป็นนักเล่าเรื่องอ่ะ ครับหมอเออหมอโทรมาถามอาการว่าเป็นยังไงบ้างเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเออหมอจะบอกว่าอาการที่คุณอานันต์จะได้พบเจอเกี่ยวกับโรคแทรกซ้อนเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยนะเพราะว่าหมอใส่ยาชาเหมือนจะเป็นยาชาอีกประเภทหนึ่งแล้วก็พอหมอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีผลทางแลบออกมาว่ามันไปโดนเส้นประสาทในส่วนหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยเกิดอาการไม่แข็งตัวนะซึ่งหมออาจจะบอกช้าไปนิดนึงมันจะมีผลกระทบหลังจากที่รักษาอาการไปแล้วเนี่ยยาตัวหนึ่งที่หนูกินไปเนี่ยมันจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายไม่แข็งตัวคือจะทำให้แผลหายไวนะแต่ร่างกายจะไปกดทับเส้นประสาททำให้อาการแข็งไม่แข็งตัวมีผลประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ หมอลืมโทรมาบอกเลยลืมโทษทีโทษโทษโทษหมอลืมลืมลืมตอนนี้ถ้าหมอคำนวณแล้วทางแลบเขาคำนวณแล้วเนี่ยเราเนี่ยน่าจะมีอาการแข็งตัวได้แล้วตอนนี้อาการแข็งตัวมาหรือยัง มาแล้วครับหมอเออแสดงว่าหมอเก่ง <laughs> ไอ้เหี้ย
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องชอบทานตำไทยตำมัวตำซัวตำแดงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหม
หมอโทษทีหมอบอกช้าไปหน่อย <laughs> แต่มันเป็นอย่างที่หมอพูดใช่ไหมมีอะไรอยากจะปรึกษาหมอไหมกูก็ถามหมอไปเลยว่านาทีละสี่ร้อยเลยเหรอครับหมอไม่น่าไม่น่าใช่นะโรงพยาบาลเอกชนมันโกงนะ หมอได้แค่สองร้อยห้าสิบเอง
แต่คนใจ ถ้าเป็นตับแล้วพี่ยอมตายถ้าเป็นตับแล้วพี่ยอมตายก็นอนกันเลยต้องได้กินตับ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  ตับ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 เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย